สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงน้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาอัดคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีเมถุนนะครับผมเป็นดวงครึ่งปีหลังนะครับผม ก็ชาวราศีเมถุนก็ได้แก่คนที่เกิดในวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะครับผม แล้วก็จะเป็นดวงที่เกิดในช่วงกรกฎาคมนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะครับก็คือธันวาคมไปจนครับถึงเดือนช่วงปีใหม่นะครับผม <laughs> ก็จะมาดูกันนะเป็นดวงการงานการเงินและความรักนะครับผมสำหรับการทำนายดวงแบบครึ่งปีหลังนี้ผมก็จะเปิดไพ่แบบ Celtic Cross นะครับคือจะเปิดไพ่10 ใบนะครับผมเพราะฉะนั้นการทำนายมันก็อาจจะยาวกว่าแบบปกติที่ทำนายรายเดือนที่ผมจะเปิดไพ่แค่5ใบนะครับผมเนื่องจากมันก็ค่อนข้างยาวกว่านะครับผมรายละเอียดก็จะค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับผมสำหรับชาว สำหรับการทำนายดวงแบบครึ่งปีหลังนะครับผม แล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ให้การสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ยอดติดตามก็อยู่ที่เกือบ400 คนแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงวันเสาร์นี้นะครับผมจะมีการไลฟ์สดขอบคุณแฟนๆจะดูดวงฟรีให้คนละ1คำถามนะครับที่ช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสามารถไปเข้าไปติดตามกันได้ทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งช่องลิงก์ช่องทางติดต่อ Facebook ของผมเอาไว้ในใต้คลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับแล้วกับคนที่ต้องการจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ฟรี1คำถามนะครับก็ตามกติกานะครับผม กดติดตามนะครับแล้วก็เขียนบอกด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วผมจะได้ทราบนะครับผมแล้วก็พิมพ์คำถามพร้อมชื่อเล่นและอายุไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะนำไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศพิกัดไปนะครับผมน่าจะลงในวันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำนายสลับกันเนาะระหว่างคลิปแบบทำนายตามราศีแล้วก็สลับไปกับพี่อากาศนะครับผม แล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายดวงแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างนะครับผมก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมอย่าได้เอานำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมแล้วถ้าว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือว่าทาง Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็มาดูดวงการงานสำหรับชาวราศีเมถุนก่อนเลยนะครับผม ดวงการงานการเงินดวงความรักอะไรผมจะไม่เอาเรื่องของเอามานิดหน่อยแล้วครับผมกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้มันก็หนักกันทุกคนนะครับผมแต่ว่าใครจะหนักจะเบาในบางทีพื้นฐานดวงมันก็เป็นส่วนประกอบด้วยนะครับยังไงก็ขอให้เอาเรื่องการทำนายของผมเนี่ยเป็นใช้ประกอบ กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห <laughs> อืม อืม ดวงการงานของชาวราศีเมถุนนะครับผมเหมือนช่วงก่อนที่ผ่านมามีภาวะลังเลและต้องตัดสินใจเลยนะเกี่ยวกับการงานในบางคนเนี่ยอาจจะมีการตัดสินใจว่าจะอยู่ทำงานที่เก่าหรือที่ใหม่ประมาณนี้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะมีการตัดสินใจว่าเอ๊ะจะอย่างนี้ดีหรือจะอย่างนี้ดีนะครับผมมีภาวะของการตัดสินใจเข้ามาในชีวิตของคุณเลยนะไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำงานเป็นพนักงานประจำก็ตามนะครับผมเหมือนกับช่วงก่อนที่เพิ่งจะผ่านมาเนี่ยมีภาวะต้องตัดสินใจเยอะเลยนะครับผมแล้วคุณก็มีภาวะที่ค่อนข้างจะมุ่งมั่นนะกับการทำงานค่อนข้างจะสูงเลยนะค่อนข้างจะสูงเลยมีภาวะของการที่แบบว่าต้องการจะเอาชนะนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะทำงานรับราชการหรืออาจจะอยู่ในคนในเครื่องแบบนะหรืออะไรบางคนอาจจะมีการได้ทำงานติดต่อคนในแดนไกลนะอาจจะติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือว่าอาจจะติดต่อกับคนหรือว่าอาจจะทำธุรกิจแบบว่าที่ต้องมีการติดต่อในแดนไกลนะครับผมหรือก็อาจจะทำของที่นี่ไปขายที่นู่นอะไรอย่างนี้นะครับผมมีลักษณะของการที่แบบว่ามีภาพของการทำงานที่เกี่ยวอาจจะเกี่ยวกับการเดินทางขนส่งด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วช่วงนี้นะครับผมเหมือนกับอะไรต่างๆที่คุณคิดไว้อะมันใกล้จะสำเร็จนะเหมือนกับสิ่งที่คุณลังเลเอาไว้ในช่วงที่ผ่านมาเนาะแล้วคุณกำลังทำมันลงมือทำมันแล้วมันก็ค่อนข้างจะใกล้ไปสู่ความสำเร็จนะครับแต่ปัญหาของมันก็คือคุณจะมีปัญหาติดขัดจากการไม่ได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือจากลูกค้าก็อาจจะมีการแบบว่าทำให้คุณแบบว่า ปั่นป่วนจิตใจพอสมควรนะครับผมมีลักษณะของการที่แบบว่าเหมือนกับไม่ให้ความร่วมมือคุณแล้วก็ทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดนะค่อนข้างจะวิตกกังวลนะจะเกี่ยวอันนี้ดวงเกี่ยวกับคนที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับลูกค้าหรือคนที่มีอำนาจมีอิทธิพลเหนือคุณนะค่อนข้างที่จะมาปั่นป่วนจิตใจคุณพอสมควรแล้วก็ในดวงของบริวารก็แบบใช้ไม่ค่อยจะเป็นสั่งเท่าไหร่แล้วผมว่าดวงบริวารดวงนี้ของคุณไม่ค่อยจะดีนะถือว่าค่อนข้างที่จะทำให้คุณเนี่ยปั่นป่วนเลยนะดวงบริวารเนี่ยเหมือนกับดวงบริวารเนี่ยคุณก็อาจจะลูกน้องอาจจะลาออกหรืออาจจะติดขัดหรืออาจจะคุณหาคนอะไรมาทำงานอะไรไม่ได้เลยเพราะงั้นคุณกำลังมีงานใหญ่เลยนะมีงานที่คุณต้องตัดสินใจมีงานที่คุณต้องกระทำมันเลยนะแต่ว่ากลับกลายเป็นคุณไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากลูกค้าหรือว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีพอนะแล้วก็ทางบริวารคุณก็เหมือนหาอะไรไม่ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าคุณมีการไม่ยอมแพ้นะแล้วคุณก็มีการมองไปสู่อนาคตนะไม่ว่างานของคุณจะเป็นลักษณะของกิจการหรือว่าเป็นลักษณะของทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับผมคุณมีลักษณะของการที่จะมองไปในอนาคตแล้วคุณไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับผมแล้วคุณก็จะเริ่มจะมีการอะไรเข้าที่เข้าทางอะครับผมในช่วงที่ผ่านไปในเดือนตุลาเนี่ยแต่ว่าปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรของคนต่างๆก็ยังจะมีมาเรื่อยๆนะก็ยังจะมีมาเรื่อยๆเหมือนมาบีบมากดดันคุณไปตลอดนะทำให้คุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างที่จะ เบื่อหน่ายนะค่อนข้างจะเบื่อหน่ายแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงในเรื่องของสิ่งเก่าๆวันคืนเก่าๆนะอาจจะคิดถึงในเรื่องของสิ่งเก่าๆวันคืนเก่าๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะมาย้อนแล้วทิ่มแทงคุณแต่ว่าคุณจะไปดีเอาจริงๆอ่ะในช่วงปลายปีเลยนะครับผมช่วงปลายปีคุณจะดีแล้วคุณจะมีความพลิกผันเลยนะมีความพลิกผันแบบกลับจากร้ายเป็นดีเลยนะเหมือนกับว่าที่คุณเจอมาทั้งหมดนะทั้งดวงบริวารทั้งดวงอะไรของคุณเนี่ยแต่ว่าตัวคุณคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยตัวของคุณเองเลยนะครับผมตัวคุณคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วคุณก็มีโชคทางการงานมาช่วยเหลือคุณด้วยนะคุณมี Wheel of Fortune ขึ้นมาในเรื่องของการทำงานนะแปลว่างานใหญ่ของคุณที่คุณคิดเอาไว้นะคุณจะประสบความสำเร็จกับมันด้วยตัวของคุณเองล้วนเลยนะผมเพราะว่าเหมือนข้างบนก็ไม่สนับสนุนข้างล่างก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือหาคนหาอะไรยากไปหมดนะครับผมแต่คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยความที่มุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้จากคุณนะครับผมโดยเฉพาะบางคนอาจจะมีการติดต่อในแดนไกลหรือว่าจะมีการแบบว่าค้าขายข้ามประเทศหรือว่าอาจจะส่งออกหรืออาจจะจากข้ามจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมคุณจะไปได้ดีนะแล้วคุณจะมีโชคมีดวงที่มาส่งเสริมคุณแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะได้แบบว่างานก้อนใหญ่งานใหญ่ที่คุณคิดเอาไว้จะสำเร็จนะครับผมแต่มันจะไปสำเร็จเอาช่วงคล้ายๆกับช่วงใกล้ๆสิ้นปีแล้ว มันจะไปสำเร็จเอาช่วงใกล้ๆสิ้นปีนะครับผมว่ามันคุณจะเริ่มแบบว่าเริ่มโฟทางการเงินเริ่มแบบว่ามีอำนาจมีบารมีเข้ามาในช่วงนั้นนะแต่ว่าในช่วงนี้ถ้าคุณผ่านในช่วง 2-3 เดือนนี้ไปนะในช่วงที่คนนู้นคนนี้ก็ไม่ให้ความร่วมมือคุณนะคุณผ่านตรงนี้ไปได้นะการงานของคุณจะเข้าสู่ความสำเร็จได้ในช่วงประมาณหลังตุลาขึ้นไปนะครับผมแล้วก็จะออกมาดีดีถึงดีมากด้วยนะแปลว่าอะไรครับแปลว่างานใหญ่ที่คุณคิดไว้จะสำเร็จนะงานใหญ่ที่คุณคิดไว้จะสำเร็จหรือว่าสิ่งที่คุณบางคนทำธุรกิจหรือทำอะไรที่คุณดูลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะมีงานใหญ่มากที่อยู่ในมือคุณอยู่นะตรงเนี้ยจะสำเร็จนะครับผมหรือว่าคนที่ รอในตำแหน่งที่ใหญ่กว่าถ้าคนที่ทำงานประจำนะรอที่ตำแหน่งที่ใหญ่กว่ามีโอกาสจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จกับการงานแต่ว่าช่วงนี้อาจจะติดขัดหน่อยอาจจะอะไรหน่อยแต่ก็ขอให้คุณใจเย็นนิดนึงนะครับผมขอให้คุณใจเย็นขอให้คุณใช้ชีวิตเพราะดวงคุณเนี่ยมันจะว่าดีก็ไม่ดี <laughs> จะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่นึกออกไหมครับจะว่ามันเป็นก้ำกึ่งนะเพราะว่าดวงคุณเนี่ยคุณไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเลยนะสำหรับการงานนะแต่ว่าคุณจะชนะไปได้ด้วยความมุ่งมั่นความแบบว่าพยายามของคุณล้วนๆเลยนะครับผมว่าคุณมีภาพของการไม่ยอมแพ้ความเอาชนะความมุ่งมั่นค่อนข้างจะสูงนะตรงเนี้ยทำให้ดวงก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะไปในทางคุณนะแต่ว่ามันเป็นเพราะคุณเลยล้วนๆนะผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดวงการงานสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมถือว่าโอเคนะ <laughs> ไม่ได้แบบดีเลิศนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แย่นะเพราะบทสรุปค่อนข้างจะออกมาดีนะครับผม แต่ถามว่า ดวงของการส่งเสริมอ่ะมันค่อนข้างจะน้อย <laughs> คุณจะสำเร็จได้ไปง่ายเลยครับคุณจะสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองแต่จะสำเร็จได้อย่างดีเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมสำหรับดวงการงานของชาวราศีเมถุนนะครับผม ต่อไปมาดูเรื่องของการเงินบ้างนะครับสำหรับชาวราศีเมถุน ว่าดวงการเงินจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนะถือว่าคุณน่ะมีลักษณะของการที่ต่อสู้นะคุณมีลักษณะของการที่ต่อสู้มันล้อแบบการงานเลยคุณมีลักษณะของการต่อสู้การไม่ยอมแพ้ถึงคุณจะมีเงินที่มันค่อนข้างจะขาดมือไม่ได้ใช้เงินได้เต็มที่เหมือนเก่านะแต่คุณก็มีภาพของการปรับสมดุลนะของการเงินของคุณได้ดีนะแล้วคุณก็มีภาพของการที่คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วยนะครับผมคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงเงินคุณจะขาดมือถึงเงินอะไรเนี่ยแต่คุณก็มีการยักย้ายถ่ายเทได้ดีมากคุณมีการวางแผนทางการเงินค่อนข้างจะดีนะทำให้ตอนนี้สถานการณ์การเงินของคุณไม่ได้แย่นะแล้วออกจะดีวันดีคืนด้วยแล้วบางคนอาจจะมีการสนับสนุนจากคนรักหรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักหรือจากครอบครัวด้วยนะครับผม ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะถึงจะมีการขาดมือบ้างในช่วงก่อนก็เถอะไม่ได้ชับจ่ายใช้สอยแบบเต็มที่เหมือนเก่าก็เถอะแต่ว่าดวงของคุณการเงินของคุณเนี่ยไม่ได้แย่ไม่ได้แบบว่าทำแบบว่าไม่มีเงินใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะดีด้วยซ้ำนะครับค่อนข้างจะดีกว่าราศีอื่นๆนะเพราะว่าความสู้ไม่ถอยของคุณและความที่รู้จักการยักย้ายถ่ายเทรู้จักการลงทุนรู้จักอะไรเหมือนคุณว่าค่อนข้างที่จะมีการวางแผนเอาไว้แล้วนะครับผม แล้วก็มาในช่วงที่ใกล้ๆจะเข้าปลายปีงานเงินของคุณเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆอีกนะครับผมแปลว่าดวงการเงินของคุณเนี่ยล้อค่อนข้างจะล้อไปกับการงานเลยนะเหมือนการงานคุณก็มีความมุ่งมั่นแล้วคุณก็ได้มี โอกาสที่จะได้งานจากแดนไกลหรือต่างประเทศอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมการเงินของคุณคุณก็มีโอกาสที่จะได้จากต่างประเทศหรือจากแดนไกลนะครับผมแล้วคุณก็จะมาได้มันเนี่ยในช่วง ใกล้ๆจะปลายปีนะครับผมคุณมีโอกาสจะได้รับเงินจากแดนไกลนะครับผมหรือว่าธุรกิจอะไรที่คุณติดต่อไว้เนี่ยมันจะเริ่มส่งผลให้คุณแล้วทำให้คุณได้รับมันได้รับความชัยชนะกับมันเนี่ยในช่วงใกล้ๆจะปลายปีนะแล้วก็ในช่วงปลายปีเนี่ยคุณจะได้เงินแบบว่าค่อนข้างจะปุบปับมาเลยนะ <laughs> ค่อนข้างจะปุบปับนะค่อนข้างจะปุบปับแบบว่าคล้ายๆกับว่ามีลักษณะของเงินเข้าเงินออกนะ <laughs> อย่างรวดเร็วในช่วงปลายปีในช่วงปลายปีจะมีลักษณะของเงินเข้าเงินออกอย่างรวดเร็วมีลักษณะมีภาพของการต้องหมุนเงินนะในช่วงปลายปีนะครับผมในช่วงปลายปีแต่ว่าโดยรวมๆแล้วไม่ใช่ครึ่งปีที่ดีเท่าไหร่สำหรับการเงินของคุณนะคือโอเคคุณไม่ได้แย่หรอกคุณมีลักษณะของการแบบว่าปรับตัวได้มีลักษณะของการมีการช่วยเหลือจากคนนู้นคนนี้คนนั้นมีลักษณะของอะไรต่างๆแต่ว่าโดยรวมๆแล้วอ่ะมันก็ยังไม่ได้แบบว่าสามารถที่จะโฟให้คุณจนทำให้คุณสบายใจได้นึกออกไหมครับ ถึงการงานของคุณจะโอเคถึงไม่ได้แย่ถึงอะไรก็เถอะการเงินคุณก็ไม่ได้แย่นะถือว่ากลางๆแล้วสำหรับดวงราศีเมถุนนะไม่ได้มีแบบว่าโชคทางการเงินไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเงินของคุณจะได้มาจากการทำงานของคุณแต่ก็จะมีได้ใช้ไปตลอดนะครับเพราะว่าการที่คุณวางแผนทางการเงินได้ค่อนข้างจะดีแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากแดนไกลจากอะไรต่างๆแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณก็ยังมีความเครียดอยู่นะครับผมมีความเครียดมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้พอใช้มันไม่ได้แบบว่า ให้คุณเพียงพอนะครับผมก็ยังมีภาวะที่แบบขาดขาดบ้างมีมั่งขาดขาดเกินได้มาก็ใช้ไปอย่างเงี้ยเป็นไปตลอดจนถึงสิ้นปีนะครับผมถือว่าดวงการเงินคุณไม่ได้แย่ถึงขั้นย่ำแย่ดำดิ่งแต่ก็ไม่ได้ดีแบบดีมากนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมในเรื่องของดวงการเงินนะ เดี๋ยวดูไพ่ประกบให้อีกนิดนึงนะครับผม คุณคิดมากจริงๆนะ คุณเป็นคนคิดมากนะจริงๆแล้วเนี่ยว่าเรื่องของการเงินเนี่ยดูแล้วพื้นฐานดวงคุณไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ออกจะดีกว่าหลายๆราศีเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ติดปัญหาของคุณเลยนะเพราะขึ้นทั้งเดอะมูนขึ้นทั้งเก้าดาบเลยคือคุณเป็นคนคิดมากคิดมากกว่าคนอื่นหลายเท่าเลยนะบางคนอาจจะคิดมากถึงขั้นแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับซึมเศร้าอะไรแบบนั้นเลยนะเหมือนกับว่าบางทีคุณเจอปัญหานะเรื่องการเงินมานิดนึงคุณก็สะดุดใจแล้ว ทั้งที่จริงๆเอาจริงๆดวงการเงินคุณไม่ได้ขาดมือไม่ได้แย่เหมือนคนอื่นเขานะครับผมแต่ว่าคุณต้องเลิกความวิตกกังวล <laughs> แบบสุดโต่งของคุณไปบ้างนะครับผมโยนมันทิ้งไปบ้างปล่อยวางบ้างแล้วจะดีเหมือนกับว่าเนี่ยมันก็จะทำให้คุณแบบมีภาวะของความแบบอารมณ์ร้อนมีภาวะของความแบบว่าไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะว่าความคิดมากของคุณด้วยนี่แหละความรู้สึกว่าอะไรต่างๆมันไม่เข้าทางเลยแต่จริงๆแล้วเอาตรงๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ยใครเขาก็แย่ แต่ดวงของคุณเอาดูการเงินของคุณมันไม่ได้แย่เท่าคนอื่นการงานก็ถือว่าโอเคนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าใช้ได้นะครับผมแต่ปัญหาหลักของคุณเลยคือคุณคิดมากเกินไปแล้วครับผมซึ่งตรงเนี้ยคุณต้องลดลงนะครับผมคุณต้องลดลงแล้วจะทำให้ คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับผม เอาเป็นข้อสรุปของผมได้เลยนะการงานการเงินคุณไม่ได้แย่นะสำหรับชาวราศีเมถุนแต่คุณต้องเลิกความคิดความวิตกจริตความคิดไปก่อนนะบางทีมันยังไม่ได้เกิดขึ้นหรอกแต่คุณคิดไปเอง <laughs> คิดไปก่อนนะแล้วมันก็ทำให้ส่งผลเสียกับคุณนะครับผมแต่ถามว่าดวงการเงินโดยสรุปโดยรวมของชาวราศีเมถุนจะดีไหมถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนในเรื่องของดวงการเงินนะครับผม ต่อไปมาดูในเรื่องของดวงความรักบ้างนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผม มาดูเรื่องของคนดวงความรักของคนโสดและคนไม่โสดในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับผม ดวงราศีเมถุนนะดวงการงานการเงินความรักของคุณจะออกมาแนวแนวเดียวกันหมดเลยนะครับผมความรักก็เช่นกันนะคุณมีลักษณะของความแบบว่าที่ผ่านมาคุณเหมือนจะรักกันดีนะมันเหมือนว่ามีความรักที่หวานที่โรแมนติกที่อะไรกันแต่บทมาอีกทีก็เหมือนจะมีปัญหากันนะเหมือนคู่รักของคุณจะแอบไปทำอะไรนู่นนี่นั่นไม่ดีทำให้คุณก็มีความรู้สึกแบบจมรู้สึกแบบเซ็งอ่ะเหมือนกับอะไรว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเริ่มจะคิดถึงอดีตของคุณนะครับผมแล้วโดยพื้นฐานก็ค่อนข้างจะเป็นคนคิดมากอยู่แล้วด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะก็เลยค่อนข้างที่จะคิดถึงอดีตเหมือนกับว่าคิดถึงวันคืนเก่าๆเหมือนกับสิ่งที่มันเป็นอยู่อะไรเงี้ยคุณไม่ค่อยชอบเลยคุณมีลักษณะเหมือนกับเบื่อหน่ายแล้วก็อยากที่จะฟันฝ่ากับมันไปนะถึงแม้ เขาหรือคุณแล้วมีภาพของการเปย์หรือก็ดูแลซึ่งกันและกันค่อนข้างจะดีด้วยตาก็แล้วแต่นะครับแต่ในภาพของการที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เต็มร้อยว่าทำไมเขาแบบว่าเหมือนกับมีแอบไปทำอะไรอยู่ตลอดเวลาว่าทำให้คุณก็รู้สึกแบบรักมันก็รักนะส่วนหนึ่งนะแต่ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคุณก็อยากที่จะไปเริ่มต้นอะไรกับใครสักคนเหมือนกันคุณเริ่มเบื่อสถานการณ์ตรงนี้นะแล้วคุณก็เริ่มที่จะคิดถึงคนเก่าของคุณนะแล้วก็มีดวงที่อาจจะได้ มีคนเก่ามากลับมาคุยกับคุณนะในช่วงของประมาณ ใกล้ๆจะปลายปีนะคนเก่าอาจจะเข้ามาหาคุณหรืออาจจะมีการ return นะซึ่งจะทำให้คุณน่ะ มีปัญหาอาจจะมีปากมีเสียงนะ กับคู่ของคุณนะอันนี้ผมต้องอ่านตามหน้าไพ่นะเพราะมันออกขึ้นมา Tower นะในช่วงประมาณสักใกล้ๆสิ้นปีนะใกล้ๆสิ้นปีแต่คุณจะผ่านมันไปในช่วงปีใหม่นะไม่ว่ามันจะบทสรุปออกมาเป็นยังไงก็ตามแต่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นกับคนเก่าของคุณ <laughs> ที่คุณคิดถึงอยู่หรืออาจจะคุณอาจจะปรับจูนอาจจะเคลียร์กันได้กับคนปัจจุบันของคุณนะแต่มันก็จะมีภาพของเงี้ยครับดีๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอยู่อย่างเงี้ย50-50 ไปอย่างนี้ตลอด ทั้งการงานการเงินของเราคุณเป็นหมดเลยอ่ะลักษณะเดียวกันหมดเลยแล้วผมก็ต้องอ่านไปตามหน้าไพ่นะสำหรับชาวราศีเมถุนแต่ว่าคุณจะเริ่มไปดีขึ้นในช่วงประมาณปลายปีนะความรักของคุณนะไม่ ว่าคุณจะไปดีคนเก่าที่เข้ามา หรือว่าคุณจะเคลียร์กันได้นะกับคนคนนี้นะแต่ว่ามันก็ไม่ 100% นะบางคนก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับผมหรือแม้อาจจะมีลักษณะของการเอามาคุยเฉยๆก็ได้แต่ว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีปากมีเสียงกันนะครับผมในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่นะครับผมมีเกณฑ์ที่จะมีปากมีเสียงกันก็อยากจะให้ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรกันนิดนึงนะครับผมแต่ว่าคุณก็จะผ่านมันไปได้แล้วก็คุณจะมีโอกาสได้ ถ้าผ่านมันไปกับคนคนนี้นะก็มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่คุณสูงหรือว่าถ้าคุณกลับมา return กับคนเก่าของคุณก็มีโอกาสที่คนคนนี้จะได้อยู่กันยาวๆนะดวงคุณนะครับผมรวมๆแล้วนะมันแปลกไหมครับ เหมือนจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่บทสรุปคุณออกมาเป็น Wheel of Fortune นะแปลว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของความรักนะ <laughs> แปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่คุณจะไปเจอ Tower เนี่ยมีการทะเลาะกันเนี่ยมันจะเป็นการทะเลาะกันเพื่อให้คุณได้เจออะไรดีๆครับผมอาจจะเป็นการทะเลาะกันแล้วปรับปรุงความเข้าใจกันได้แล้วทำให้คุณเข้าใจกันมากขึ้นแล้วกลายไปเป็นรักกันมากขึ้นกลายไปเป็นหนึ่งในคนที่คุณตัดไม่ขาดหรือเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณก็เป็นไปได้หรือว่าคุณอาจจะตัดขาดไปแหละแล้วก็ฉัน return ดีกว่า <laughs> คนที่คุณรอคอยอยู่อาจจะกลับมานะอาจจะกลับมาสำหรับคนมีคู่ของคนที่เกิดในราศีผมไม่ได้ยุให้แบบว่าไปเลือกอะไรนะอันนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจนะครับผมแค่อ่านไปตามหน้าไพ่นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายแล้วอยู่ที่คุณเป็นคนตัดสินใจนะคุณจะเลือกคนปัจจุบันหรือคุณจะเลือกคนเก่าหรือคุณจะอาจจะไม่มีเลยก็ได้พอคุณมาฟังผมว่าคุณตัดเลยไม่เอาแล้วเรื่องนี้ก็แล้วแต่อันนี้สุดท้ายแล้วการตัดสินใจทุกอย่างอยู่ที่คุณผมเป็นได้แค่ guideline เท่านั้นนะครับผม อย่างที่ผมได้แนะนำให้อยู่ตลอดในทุกคลิปนะครับผมแต่ว่าดวงพื้นฐานดวงคุณจะเป็นอย่างนี้แค่นั้นเองเหมือนคุณมีภาพของการที่แบบว่าไม่ลืมคนเก่าแล้วเขาก็จะเข้ามาปั่นป่วน <laughs> ปั่นป่วนจิตใจคุณนะในช่วงใกล้ๆสิ้นปีนะเตรียมตัวเตรียมใจไว้หรือว่าถ้าดูแบบผมแล้วเราตัดช่องทางไม่เอาเลยก็อันนั้นก็แล้วแต่คุณเป็นการตัดสินใจนะครับผมแต่ว่าดวงของคุณบทสรุปออกมาค่อนข้างจะดีนะค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนค่อนข้างที่จะเป็นในทางที่คนคนนั้นจะมีโอกาสเป็นเนื้อคู่และอยู่กับคุณไปยาวๆจริงจังจริงใจมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกันค่อนข้างจะสูงนะครับผมสำหรับความรักของคนที่เกิดในเดือนในราศีเมถุนนะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้อีกนิดนึงนะครับผม โอ้หลังจากนี้ไปเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับผมหลังจากนี้ไปนะหลังจากที่คุณผ่านว่าการตูมตามกันมานะครับผมในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่นะในช่วงประมาณสักพฤศจิกาธันวาช่วงนี้นะหลังจากที่คุณผ่านการตูมตามกันมาคุณจะเริ่มแบบว่าใช้เริ่มนิ่งขึ้นนะเริ่มมีการใช้เหตุใช้ผลกับคนคนนั้นของคุณนะแล้วก็จะเริ่มแบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนความรักคุณจะนิ่งและภาวะที่แบบว่ามีอะไรนู่นนี่นั่นงองแงงอะไรกันมาตลอดเนี่ยคุณจะหายไปนะหลังจากที่คุณได้ไประเบิดกันถึงได้บอกการทะเลาะหรือว่าอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวอย่าได้กลัวในการเปลี่ยนแปลงอย่าได้กลัวในการที่จะต้องไปมีปัญหาหรืออะไรเพราะมันเป็นสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วสำหรับ ชีวิตคนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นการทะเลาะแล้วมันทำให้คุณเจอสิ่งที่ดีกว่าหรือว่าเจออะไรที่ดีกว่าเนี่ย ก็ต้องผ่านมันไป <laughs> ก็น่าจะดีกับชีวิตคุณมากกว่านะครับผมอาจจะทำให้คุณนิ่งขึ้นมั่นคงขึ้นมีการใช้เหตุผลมีการอะไรต่างๆขึ้นเป็นทิศทางที่ค่อนข้างจะบวกนะถือว่าดีนะในดวงความรักในของคนราศีเมษนะครับผมเพราะบทสรุปของคุณเนี่ยออกมาค่อนข้างจะดีคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคู่แท้แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้ครองรักกันไปได้อย่างยาวๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนมีคู่ของคนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับผม คราวนี้มาในเรื่องของคนโสดบ้างนะครับผมคนโสดนะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ช่วงก่อนเนี่ยเหมือนกับว่าคุณมีเริ่มมีคนเข้ามาคุยแล้วนะเริ่มมีการก่อต้นรักเริ่มมีการอะไรสำหรับบางคนนะหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยอาจจะมีเริ่มมีลักษณะของการที่แบบว่ามีพูดคุยกับคนที่ถูกใจเริ่มมีคนที่ถูกใจเข้ามาแต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้มันเหมือนกับว่าไอ้ที่ถูกใจมันไม่ใช่ มันเริ่มที่คุณรู้สึกแบบเอ้ยมันใช่ว่ามันมีอะไรที่ปิดบังคุณแอบอยู่นะครับผมมีเรื่องของการแอบทำเรื่องของอะไรต่างๆอยู่นะครับผมแต่มันก็มีภาพของการดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมกับคนที่เริ่มจะเข้ามาสำหรับคุณในตอนนี้นะหรือว่าถ้าคนที่ยังไม่มีใครในตอนนี้นะยังไม่มีคนคุยยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยคุณก็จะเริ่มที่จะ คิดถึงอดีตของคุณนะครับผมตอนนี้อยู่ในภาวะที่คุณเริ่มคิดถึงความรักคิดถึงอะไรต่างๆแต่คนอดีตของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เอาเรื่องอยู่ แต่ในภาวะตอนนี้คุณโหยหามากนะคุณโหยหาความรักคุณมีความรู้สึกว่าอยากที่จะเริ่มต้นไปกับใครสักคนนะคุณอยากที่ จะมีใครหรืออยากที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตอยากที่จะได้แบบใช้ชีวิตฝ่าฟันอะไรไปกับใครแล้วคุณเริ่มเหนื่อยคุณเริ่มหนักคุณเริ่มรู้สึกอยากจะมีคนมาดูแลนะสำหรับชาวโสดนะครับผมหรือว่าคุณอาจจะว่าไปเจอคนที่เข้ามาแล้วมันเหมือนจะดีแล้วมันไม่ดีนะครับผมทำให้คุณก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเหงารู้สึกเคว้งคว้างอีกแล้ว แต่ว่าคุณจะไปเริ่มมีคนเข้ามานะเป็นคนที่มีภาพลักษณ์เหมือนจะเป็นแฟนเก่าคุณหรือว่าอาจเป็นอดีตคนคุยหรือว่าเป็นคนที่มีภาพลักษณ์เหมือนแฟนเก่าคุณเนี่ยน่าจะเข้ามาประมาณสักช่วง ตุลานะครับผมประมาณตุลากันยาประมาณนี้นะครับผมใกล้ๆจะเข้าสู่ปลายปีนะครับผมก็จะเริ่มมีการคุยกับคนนะครับผม <laughs> ที่เหมือนกับแฟนเก่าคุณนะครับผมแต่เขาเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาปั่นป่วนในชีวิตคุณเหมือนกันนะครับผมเพราะอาจจะมีภาพลักษณ์ของการที่แบบว่าเคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมานะแล้วคุณก็จะมีภาพของการที่มีปากมีเสียงแล้วก็มีอะไรที่ต่างๆที่คุณรู้สึกจะไม่ค่อยจะดีในช่วงที่นั้นแต่ว่าถ้ามันผ่านช่วงนี้ไปแล้วเข้ามาในสู่ในช่วงปีใหม่ครับผมอาจจะเริ่มที่จะชัดเจนขึ้น จะเริ่มที่จะชัดเจนขึ้นไม่ว่าคนเก่าของคุณที่มา return หรือว่าเขาจะสะบัดออกไปแล้วคุณไปเจอคนใหม่นะแต่ว่ามันจะเจอคนที่มีลักษณะของคนที่ค่อนข้างจะขยันทำงานนะครับผมค่อนข้างจะขยันทำงานขยันสร้างฐานะนะแล้วก็จะเข้ามาค่อนข้างจะจริงจังกับคุณในช่วงปลายปีนะครับผมประมาณเดือนธันวาก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่นะแล้วก็เป็นลักษณะของการที่คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนคนนั้นนะครับผมมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่คุณเลย แต่ต้องรอนะต้องรอนานอยู่พอสมควรต้องให้ผ่านนี้ไปก่อนนะผมให้ผ่านช่วงวุ่นเหยิงวุ่นวายของคุณในช่วงนี้ไปก่อนแล้วคุณจะไปเริ่มดีเริ่มมีความรักเริ่มมีอะไรต่างๆเข้ามาในช่วงปลายปีครับผมในช่วงก่อนเข้าปีใหม่เลยหรือคาบเกี่ยวไปปีใหม่เลยนะครับผมว่าฉะนั้นดวงความรักของคนโสดช่วงนี้ถือว่ายังไม่มาแต่ว่าจะมาอีกทีหนึ่งก็ตอนนู้นเลยแล้วจะมาแบบว่ามีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่คุณด้วยนะเพราะว่า Wheel of Fortune ขึ้นนะครับผมเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ดูมีอายุนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ขยันทำงานมากแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าวางแผนในชีวิตได้ค่อนข้างเก่งไม่ว่าเขาจะเป็นคนนั้นเป็นอดีตของคุณหรือจะเป็นคนใหม่ก็ตามนะครับผมแต่ว่าต้องรอให้พ้นเดือนนี้ไปก่อนนะครับผมต้องรอให้พ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ไปก่อนนะแล้วมันจะดีขึ้นแล้วทำให้ความรักของคุณเนี่ยจะไปในทางที่ดีเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะต้องรอนะจะดีแต่ต้องรอประมาณนี้นะครับผมสำหรับชาวเดือน ชาวเมถุนนะครับผมถือว่าดวงความรักการงานการเงินของคุณนี่ออกมาแนวเดียวกันหมดเลยนะจะดีก็ไม่ดีที่ดีสุดจะมันแย่มันก็ไม่ได้แย่นะวันนี้ ถือว่า 50-50 หมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมอย่าคิดมากนะอย่าวิตกจริตเกินไปนะครับผมว่าคนราศีเมถุนเท่าที่ผมเปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดมากค่อนข้างจะวิตกกังวลสูงนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ปล่อยวางบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วคุณน่ะไม่ได้แย่นะครับผมมีหลายๆราศีเขาแย่กว่าคุณเพราะอย่าลืมว่าช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาวเมถุนนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของดวงครึ่งปีหลังสำหรับชาวเมถุนเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรที่อยากจะบอกก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้อยากจะให้ปรับปรุงช่องอะไรยังไงก็บอกได้นะครับผมทุกความเห็นมีค่านะครับผมแล้วก็ยังไงเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ